แต่จะแต่งหล่อแบบสุลต่านหรือเลือกรับส่วนลด120,000ก็ได้นะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับน้องพริกแกงแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้นะคะน้องพริกแกงก็อยู่กับรุ่นนี้เลย Ford Everest Wildtrak นั่นเองนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถของคุณพี่บดินทร์ค่ะ เป็นรถของลูกค้าน้องพริกแกงเองนะคะ และพี่บดินทร์นะคะ ก็เลือกรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าท็อปที่สุดในรุ่นแล้วนั่นเองนะคะ เป็นตัว Everest นะคะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะให้แรงม้ามาอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ 500 แรงบิดกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ ขับ 4 นะคะ ถึง 6 โหมดกันเลยทีเดียวนะคะ โหมดแรกนะคะ ก็เป็นโหมดปกติค่ะ โหมดที่ 2 นะคะ โหมดประหยัดค่ะ โหมดที่ 3 นะคะ โหมดถนนลื่น โหมดที่ 4 นะคะ โหมดลากพ่วงนะคะ และโหมดที่ 5 นะคะ โหมดโคลนค่ะ โหมดที่ 6 โหมดสุดท้ายนะคะ เป็นโหมดทรายนั่นเองค่ะพี่ๆ ก่อนที่น้องพริกแกงจะพาไปดูตัวชุดแต่งนะคะ ก็ดูแหละ โอเค ไปดูเถอะ ไปดูกันเถอะเนาะ <laughs> อ่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะว่าพี่บดินทร์นะคะ อยากให้รถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ อยากได้โทนแบบดำดุนะคะน้องพริกแกงก็จัดให้ตามใจเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ พี่ๆก็พี่บดินทร์นะคะ เลือกเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นแบบซี่ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ดูดุดูบึกบึนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ request ว่าไม่อยากได้อะคริลิกฝากระโปรงได้ค่ะน้องพริกแกงก็ไม่ติดให้นะคะ ขอไฟเป็นสีส้มนะคะ เพื่อที่ให้ตัวในส่วนของทางด้านหน้าค่ะ มันไม่ได้ดำแล้วก็มืดจนเกินไปนะคะ ตัวไฟตรงนี้นะคะก็สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ พี่ๆเป็นไฟนะคะทำงานควบคู่กับไฟ Daylight นั่นเองนะคะ และก็ในรุ่น Everest Wildtrak นะคะเขาจะเป็นไฟแบบ Matrix LED ให้แล้วนะคะ ตัวประโยชน์ของไฟ Matrix LED อะค่ะที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ คือเขานะคะสามารถปรับลดแสงอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ปกตินะคะเราจะเป็นแบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติใช่ไหมคะ แต่ตัว Matrix ตรงนี้ค่ะเขาเป็นไฟอัจฉริยะนะคะ จะสามารถตัวจับนะคะ แบบสมมติว่าแบบมีรถคันหน้าสวนมาใช่ไหมคะ จากไฟของเขาค่ะที่เปิดเป็นไฟสูงอยู่ใช่ไหมคะเขาก็จะ drop ไฟลงนะคะ ให้อยู่ในเป็นไฟต่ำนั่นเองนะคะ พอรถคันนั้นพอข้างหน้านะคะ ไม่มีสิ่งกีดขวางแล้วนะคะเขาก็จะตบขึ้นไปเป็นไฟสูงให้เองอัตโนมัติเลยนะคะ อัจฉริยะมากๆเลยนะคะ กับไฟตัว Magic LED นะคะ และก็ถัดลงมานะคะในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะใส่เป็นชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นกันชนหน้าวิกเตอร์นะคะ และก็เดิมทีนะคะตัว Everest Wildtrak อะค่ะเขาจะเป็นตรงในส่วนตรงคางตรงนี้ใช่ไหมคะเขาจะเป็นตัว S เป็นเหมือนรูปทรงตัว S นะคะ แต่ว่าจะเป็นสีกาไฟนั่นเองนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ พี่บดินทร์บอกว่าอยากให้มันดูดุดูหล่อทั้งคันนะคะ ดูดำทั้งคัน ก็เลยได้ทำการ wrap สีเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ให้มันดูแบบดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ตรงนี้ก็ดำเหมือนกันนะคะดำทั้งคันเลยนะคะ และสังเกตดีๆนะคะ คันนี้มันจะมีขนาดที่เตี้ยกว่าปกติ ไม่ใช่ขนาดที่เตี้ยสิ ความสูงนะคะเขาจะเตี้ยกว่าปกตินะคะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่บดินทร์นะคะ อยากให้มันดูเตี้ย พี่บดินทร์เลยจัดเซ็ตโหลดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซ็ตโหลด 2 นิ้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องพริกแกงพามาดูในส่วนของช่วงล่างกันค่ะ ช่วงล่างนะคะ เริ่มจากตัวของแม็กยางเลยดีกว่าแม็กยางนะคะพี่บดินทร์ก็เลือกเองนะคะน้องพริกแกงส่งลายไปเลือกอยู่ประมาณ 50 กว่าแบบนะคะ แต่ว่าพี่บดินทร์ชอบลายนี้มากที่สุดนะคะ พี่บดินทร์บอกว่ามันดูแบบว่าดูจะแข็งแรงก็ไม่แข็งแรง จะดูบอบบางก็ไม่บอบบาง มันดูพอดีนะคะ ไม่บึกบึนจนเกินไป และก็ดูไม่เปราะบางจนเกินไปนะคะสำหรับแม็กก้าน Y นั่นเองนะคะ ในส่วนของสเปคตัวยางนะคะ พี่บดินทร์นะคะ ก็อยากได้เป็นยาง RT นั่นเองค่ะตัวสเปคยางนะคะก็จะเป็น 265 นะคะทับ 50 R20 นะคะ เป็นยาง RT นะคะ เป็นยางโตโยเลยนะคะน้องพริกแกงก็จัดยางโตโยให้พี่บดินทร์เลยนะคะ แล้วก็คือด้วยความที่ลูกค้านะคะ อยากได้ดอกยางที่มันดูใหญ่นะคะ ยังดูแบบดุๆนั่นเองนะคะ ก็เลยจัดเป็นยาง RT นะคะ แต่ว่าในส่วนของยาง RT อะค่ะเขาก็จะมีเสียงแบบเสียงเวลาวิ่งแบบทางความเร็วเขาจะมีเสียงขึ้นนิดนึงนะคะ จะไม่เหมือนกับยาง AT นั่นเองนะคะ และก็ด้านในนะคะก็ได้เปลี่ยนเป็นเซตโหลดนะคะของ Profender นะคะ ตรงนี้เป็นเซตโหลดโหลดลง 2 นิ้วนั่นเองนะคะ ก็เป็นลูกหมากกันโคลงโช้คเอยใด ๆนะคะ เปลี่ยนยกเซตเลยนะคะ น้องพริกแกงก็ดูแลให้ลูกค้าด้วยนะคะ และก็หูกระจกนะคะจากเดิมทีนะคะที่เป็นสีเทากาไฟนะคะ ก็ได้ทำการ wrap นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้รับกับตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็ wrap ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเดิมทีเขาก็จะเป็นสีกาไฟอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ได้ทำการ wrap เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ในตัว Everest Wildtrak นะคะเขาก็จะมีกล้องมอง 360 องศามาให้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ทัศนวิสัยนะคะ เวลาเราแบบขับรถหรือเวลาเราจะจอดรถในที่ที่มันแคบอะไรแบบนี้นะคะ การที่มีกล้อง 360 องศาค่ะช่วยพี่ๆได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะอย่างแบบพี่แกงเองใช่ไหมคะ ผู้หญิงขับรถคันใหญ่ๆ บางทีทัศนวิสัยในการมองอ่ะอาจจะแบบมองไม่เห็นชัดอะไรขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะมีกล้องมองถอยหลังก็จริงนะคะ แต่ว่าการที่มีกล้องมองรอบคันนะคะ มันก็ช่วยได้เยอะเลย คือช่วยมองในบริเวณรอบๆข้างๆนะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และก็กันสาดนะคะ ตรงนี้ก็ติดมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ พี่บดินทร์อยากได้ให้มันเข้มๆนิดนึงนะคะ ก็ติดเป็นฟิล์มนะคะที่ 80%นั่นเองนะคะ แล้วก็ราวหลังคาค่ะ ราวหลังคาเดิมทีของตัว Everest Wildtrak เขาจะเป็นสีเทาๆอ่อนๆใช่ไหมคะ จะไม่ได้เป็นสีออกกาไฟนะคะ พี่บดินทร์ก็ได้ให้น้องพริกแกงนะคะ wrap นะคะ wrap สีดำเงาให้นะคะ มันก็จะดูดำทั้งคันเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงค่ะ ภายในตรงนี้นะคะ ในรุ่น Everest Wildtrak นะคะ ภายในเขาจะเดินด้ายด้วยสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เป็นพวงมาลัยนะคะ ไฟฟ้า 100%นะคะ และก็ดีไซน์ของเบาะหนังนะคะ ก็จะมีคำว่า Wildtrak นะคะ เป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีเดินด้ายเป็นสีเหลืองนะคะ หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ ใหญ่มากๆเลย ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์ e-shifter ไฟฟ้ามาค่ะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 10 สปีดนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดลงมาในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ที่เราเห็นเป็นกลมๆนะคะ เดี๋ยวน้องพริกแกงขออนุญาตข้ามไปฝั่งนู้นนะคะพี่ๆ ขออนุญาตพาพี่ๆดูชัดๆนั่นเองนะคะ ก็ในส่วนของตัวกลมๆตรงนี้นะคะ เป็นระบบ drive mode นะคะพี่ๆพี่ๆสามารถปรับเปลี่ยนการขับขี่นะคะ โหมดการขับขี่ได้จากตรงนี้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นขับเคลื่อน4ล้อก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นขับ 4 แบบ full time นะคะ เขาจะเป็นขับ 4 แบบ part time นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเราวิ่งอยู่ในถนนที่มันเป็นถนนปกติอะค่ะ เขาก็จะอยู่ในโหมด 2S นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปรับไปเป็นโหมดถนนลื่นนะคะ เขาจะใส่เป็นตัว ขับ 4 ให้อัตโนมัติเลยนะคะ เพื่อเป็นการยึดเกาะถนนนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าปรับไปเป็นโหมดโคลนนะคะ เขาก็จะปรับไปเป็นโหมด 4 High ให้เลยนะคะ ตัว drive mode นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวลองกดเดี๋ยวน้องเลื่อนให้ดูเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบอกสถานะออฟโรดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดประหยัดนะคะพี่ๆ เราก็แค่เลื่อนนะคะ ก็จะเป็นโหมดรากพ่วงนะคะ โหมดต่อไปค่ะ โหมดถนนลื่นนะคะ แล้วก็ เนี่ยพอเป็นถนนลื่นใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็เป็นโหมดทรายค่ะ พอเราปรับเข้าเป็นโหมดทรายนะคะเขาก็จะปรับเป็นโหมดเห็นพี่ๆเห็นหน้าจอไหมคะ มันจะขึ้นว่า 4S นะคะ นั่นก็คือเป็นโหมดขับ4ให้เองนะคะ แล้วพอเราปรับมาโหมดโคลนร่องก็ยังเป็นโหมดขับ 4 อยู่นะคะถนนลื่นก็เป็นขับ 4เดี๋ยวพอดูเป็นโหมดปกติบ้างนะคะพี่ๆเดี๋ยวพอเป็นโหมดปกตินี่เห็นไหมคะพี่ๆพอปรับเป็นโหมดปกตินะคะเขาจะเป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อให้เลยนะคะ นี่โหมดปกตินะคะ ก็จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อ มันก็จะขึ้น 2H นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดประหยัด ก็มีโหมดขับขี่ให้เลือกถึง 7 โหมดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกค่ะพี่ๆ แต่ <laughs> เราพบกันฝั่งนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆ กับตัวขับเคลื่อน4ล้อของ Ford Everest Wildtrak นะคะ ที่มีโหมดการขับขี่นะคะ ให้มากถึง 6 โหมดกันเลยทีเดียวนะคะ ตอบโจทย์ทุกสภาพถนน ตอบโจทย์ทุกการเดินทางนั่นเองนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่คันนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบว่าไม่แต่งเยอะไม่เลอะเทอะจนเกินไปอยากได้ดูที่มันแบบพอดีพอดีนั่นเองนะคะน้องพริกแกงก็จัดให้ตามใจเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ Ford Everest Wildtrak นะคะเลือกรับเป็นชุดแต่งสุลต่านแต่งหล่อนะคะ หรือว่าเลือกรับเป็นส่วนลด120,000นะคะ ตรงนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้ตามใจเลยนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนอยากได้แบบดอกเบี้ยถูกๆ หรือว่าอยากได้เป็นชุดแต่งรอบคัน หรือว่าอยากได้เป็นส่วนลดจุกๆนะคะ พี่ๆสามารถแจ้งน้องพริกแกงได้เลยตามตรงนะคะ น้องพริกแกงจัดให้ได้ตามใจทุกแบบเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ๆนะคะ อยากมาดูรถจริง อยากมาทดลองขับนะคะ ก็มาหาน้องพริกแกงได้เลยนะคะ ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ น้องพริกแกงนะคะ มีรถให้ดูแทบทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger หรือว่า Everest นะคะ แล้วก็รถทดลองขับนะคะ ก็มีให้ครอบคลุมเหมือนกันนะคะ หรือถ้าเกิดไม่อยากมาเองอยู่ละแวกใกล้ๆนนทบุรี กรุงเทพปริมณฑลนะคะ ก็แจ้งน้องได้เลยน้องมีบริการนำรถนะคะ ไป test drive ให้ถึงบ้านเลยนะคะ และพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะคะ สนใจในโปรโมชั่นของน้องพริกแกงนะคะ และอยากให้น้องพริกแกงดูแลนะคะ ก็น้องพริกแกงก็มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคันหน้านะคะ น้องพริกแกงจะพาไปดูรุ่นไหนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ วันนี้น้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย